ขอบคุณนะคะ ขอบคุณตัวการ์ตูนเยอะๆนะคะ จากคุณ RL นะคะ ขอบคุณนะคะ คุณใหม่ คุณ RL สวัสดีคุณใหม่ คุณ RL สวัสดีคุณเกียรติ คุณใหม่บอกว่าคุณ RL สวัสดีจ้า หัวใจบวกบวกหัวใจกด คุณ RL สวัสดีคุณบุญเกิดนะคะ คุณ RL สวัสดีคุณเดือนนะคะ แม่หวาน แม่หวานบอกว่าตกใจตกใจตกใจ แม่หวานบอกว่าสวัสดีค่ะแม่หวานตกใจแม่หวานให้ตัวการ์ตูนแม่หวานสวัสดีทุกคนค่ะ คุณใหม่บอกว่าแม่หวานสวัสดีจ้า คุณเกียรติบอกว่าบ๊ายบายค่ะ แม่ปู พี่ปูสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าน้องตุ๊กคนสวย สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ คุณเกียรติบอกว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณคลับ สวัสดีครับ ขออนุญาตทักทายนะครับ ทุกท่าน สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณคลับ คุณปูปู สวัสดีค่ะแม่หวาน คุณเดือนบอกว่าหัวใจคุณเดือนให้ดอกไม้นะคะ เพื่อนๆค่ะฝากคุณเดือนด้วยนะคะ คุณเดือนมาเยี่ยมวันแรกค่ะ มาเยี่ยมวันแรกก็เป็นแบบนี้ไปเลยนะคะ ก็ ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ คุณเดือน ทักทายเพื่อนๆเด้อจ้า คุณแมววินบอกว่าสวัสดีครับ พี่ปูปูบอกว่าคุณไหมสวัสดีค่ะ คุณแมวยิ้ม 24 ค่ะ น้องใหม่บอกว่ามีความสุขทั้งวันนะคะพี่ตุ๊ก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องใหม่ พี่ปูปูน้องใหม่พี่มาทำ พี่มารักษาฟันนะคะ ฟันค่ะ ฟัน วันนั้นมารักษาแล้วก็ต้องมารักษาอีกนะคะ คุณปูปูบอกว่าคุณเดือนสวัสดีค่ะ คุณคลับบอกว่าขออนุญาตกดไลค์นะคะ โอ๊ยกดไปโลด กดไปโลด กดไปโลดอ่ะ กดไลค์ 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 พี่ตุ๊กโปรตุเกสสวัสดีค่ะจากคุณแมวนะคะ คุณปูปูบอกว่าน้องแมวจ๋า น้องแมวบอกว่าแม่ปูสวัสดีค่ะ คุณแมวบอกว่าคุณใหม่สวัสดีค่ะ คุณปูปู คุณคลับนิวสวัสดีนะคะ
Dona Fátima, bom dia, tudo bem? Vamos lá?
คุณเดือน เขาเรียกแล้วเดี๋ยวเป็นคิวเป็นคิวไปเด้อพี่น้อง อ่ะ หมอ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  คุณเดือนหัวใจกดกดน้องใหม่บอกว่า คุณแมวนอนกินสวัสดีค่ะ คุณกลับบอกว่าคุณปูปูสวัสดีครับผม คุณเอฟบอกว่า love 23ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ตุ๊กด้วยนะคะ ตุ๊กแกแห้งค่ะ ตุ๊กโปรตุเกสนะคะ แม่ปูบอกว่าคุณเอฟสวัสดีค่ะ น้องแมวบอกว่าพี่เอฟสวัสดีครับคุณปูปู ให้นกมาสองตัว คุณเอฟบอกว่าสวัสดีครับ คุณแมววิน คุณเอฟคุณเดือนสวัสดีครับ คุณแมวบอกว่าให้แว่นมา คุณเดือนบอกว่าให้พี่ป๊อก คุณฉีจี้หัวใจกดกอดคุณเดือนสวัสดีครับ คุณเอฟคุณเอฟคุณใหม่สวัสดีครับ คุณปูปูฉีจี้สวัสดีค่ะ คุณฉีจี้ คุณเดือนหัวใจบวกบวกนะคะ คุณฉีจี้บอกว่าคุณปู สวัสดีค่ะ คุณเอฟคุณแมววินสวัสดีครับ น้องหยาพี่ตุ๊กจ๋า น้องหยาบอกว่า love 27คุณจีจี้แมวคุณแมวยิ้มสวัสดีค่ะ คุณเดือนบอกว่าเอาปูไปสองตัวค่ะพี่ตุ๊กคุณเอฟบอกว่าแม่เอฟ แม่ FC แม่ปูสวัสดีครับคุณเคนคุณเคนบอกว่า hello ตุ๊ก hello hello คุณเคน คุณแมววินบอกว่าพี่เคนพนมไพรสวัสดีค่ะ คุณแมวนอนกินบอกว่าพี่จีจี้สวัสดีค่ะ คุณใหม่บอกว่า bye bye ค่ะ คุณจีจี้บอกว่าคุณ พี่ปู คุณเคนสวัสดีค่ะ คุณเอฟบอกว่าคุณจีจี้สวัสดีครับ คุณเดือนสวัสดีค่ะ FC คุณตุ๊กทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ ฝากคุณเดือนด้วยนะคะ คุณเดือนปลูกผักทำอาหารนะคะ คุณเดือนเพิ่งเข้ามาวันแรกนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยนะ คุณเคนบอกว่าน้องตุ๊กดีจ้า พ่อน้องบอลบอกว่าสวัสดีพี่ตุ๊กครับ คุณจีจี้บอกว่าขอโทษค่ะ มือโดนค่ะอ๋ออ๋อเหรอเหรอคะเอาบ่เป็นยิหยังค่ะบ่เป็นยิหยัง คุณเคนหัวใจกดกดคุณเคนหัวใจกดกดพ่อน้องบอลสวัสดีแม่ปูนะคะ คุณปูปูบอกว่าหัวใจบวกบวกคุณพ่อน้องบอลบอกว่าสวัสดีครับ คุณเคน เพื่อนๆเดี๋ยวตุ๊กจะลงไลฟ์สดแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ยกมือขึ้น bye bye นะคะ เพราะว่าตุ๊กมีนัด10 โมงโอเคค่ะ ตุ๊กมีนัด10 โมงนะคะ เดี๋ยวตุ๊กลงไลฟ์สดก่อนนะ bye bye นะคะ ขอบคุณนะคะ หมอเรียกแล้วค่ะ bye bye ค่ะ ขอโทษขออภัยที่ไม่ได้อ่านนะคะ หมาอ้วนคุณหยา ทุกคนเลยค่ะขอบ